เลวร้ายที่สุดเนี่ยผมคิดว่าเป็นการแพ้ที่ไปจับแป้งโดแป๊บเดียวเลยครับก็มีอาการแพ้เปรมอาจจะเสียชีวิตได้นะจากการหายใจไม่ออก กลัวครับมันใช้เวลาแป๊บเดียวครับอาเจียนหน้าตาบวมปากบวมส่งโรงพยาบาล ผมมาถูกวันที่หนึ่งเป็นโรค anaphylactic shock ผมเองไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยฮะแล้วก็บอกว่าโรคนี้ไม่มีทางรักษามีทางป้องกัน ผมลาออกจากงานดูเปรมหาโรงเรียนที่ใกล้โรงพยาบาลมากที่สุดไปขอเขาเรียนครึ่งวันไปส่งเช้ารับกลับเที่ยงผมไปนั่งเฝ้านั่งเรียนทุกวันครับผมนั่งอยู่แล้วประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆทุกวัน ห้าหก ปีนะ ต้องคิดอย่างเดียวว่าคงต้องดูแลเขาอะถ้าปล่อยเขาเขาคงไม่รอด ก็ตะเวนหาใครบอกว่าหมอที่ไหนเก่งผมไปมาเกือบทุกโรงพยาบาลละคำตอบที่ได้ทุกที่คือบอกว่าให้ป้องกันอย่างเดียวไม่ทางรักษา คิดไม่ออกจริงๆครับว่าต้องทำยังไง มีความหวังว่าขอให้รักษาได้ครับ เขาแนะนำผมมาผมว่ามาที่ศิริราชข้างล่างเนี่ยชั้นหนึ่งรักษาเรื่องภูมิแพ้ทางด้านอาหารเนี่ย รักษาได้แต่เปรมเนี่ยจะเป็นเคสแรกของไทยมันมีความเสี่ยงในการรักษา
ซึ่งในเคสเนี่ยน้องเปรมแพ้แป้งสาลี เป็นการแพ้ที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตได้ ช่วงนั้นเนี่ยประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยโรคแพ้อาหารเนี่ยเขาจะต้องเลี่ยงเลี่ยงอาหารอย่างเดียวเลย นี่มันเป็นวิธีการรักษาที่เขียนไว้ในตำราโรคภูมิแพ้นะครับ
มันถึงจุดแล้วที่เราจะต้องช่วยครอบครัวเขา คุณพ่อเนี่ยกะจะไปรักษาที่ญี่ปุ่นแล้ว ถ้าประเทศไทยไม่สามารถรักษาได้ อาจารย์ก็เลยบอกว่า เอ้ยถ้าเราไม่ช่วยเขาแล้วจะทำยังไง
น้องเปรมก็กังวลไปหมด คุณพ่อก็ ค่อนข้างจะมีความหมดหวังในชีวิต ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรายังไม่ค่อยทำกันมากเท่าไหร่ครับ รักษาโดยวิธี oral immunotherapy บำบัดทางภูมิคุ้มกันโดยการให้รับประทานทางปาก ดังนั้นเนี่ยผมก็กังวลมากพอประมาณทีเดียว ต้องหาสถานที่ซึ่งเป็น ไอ ซี ยู เล็กๆเลยล่ะฮะสำหรับน้องเปรม ถ้าเขาหยุดหายใจเนี่ยเราต้องช่วยเขาทันที
ขนาดป้องกันอย่างดีแล้วนะครับไปอยู่บ้านคุณแม่เป็นเหตุการณ์ที่แพ้แบบไม่น่าแพ้เลยไข่แตกแตกในตู้เย็นก็ไปเก็บไข่คาดว่าล้างมือไม่สะอาดคุณแม่ก็มาจับลูกบิดประตูประตูครัวครับเปรมไปจับซ้ำแพ้เลยครับไข่ขาวกับแป้งสาลีครับที่แพ้หนัก
เป้าหมายของการรักษาน้องเปรมน่าจะให้เป็นขนมปังที่อาจารย์ประกิตคิดมานะคะเราก็จะต้องมีการประชุมแพทย์บ่อยๆเพราะว่าความปลอดภัยของคนไข้ก็สำคัญที่สุดจำได้วันที่แบบเขามาแอดมิดแล้วเขากินขนมปังครั้งแรกอะค่ะคือแบบประทับใจมากคือหน้าตาเขาตื่นเต้นมากจะได้กินขนมปังแล้วอะไรเงี้ยแล้วหน้าเขาก็จะแบบ happy ซึ่งในฐานะที่เป็นหมอเนี่ยเราก็จะ happy ไปด้วยว่าแบบโหเรารักษามาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบดีใจมากค่ะ
แล้วเราก็รักษาเขาหายด้วย ตอนนี้เขาเมื่อไหร่เขาต้องการทานเขาก็ทานได้
จุดสำคัญคือเราเปลี่ยนคุณภาพชีวิตอะค่ะให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้เป็นเป้าหมายที่สำคัญเขาสู้ไปกับเราแล้วเขาก็แบบศรัทธาในทีมแพทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การรักษาประสบความสำเร็จ
มันมีความหมายที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจสำหรับผมมากเลยครับ มันทำให้ชีวิตผมเนี่ยมีความหมายขึ้นมาเยอะเลย
ในที่สุดก็เป็นชัยชนะของเขาของครอบครัวแล้วก็ทีมแพทย์ด้วยค่ะ ดีใจที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพแล้วก็มีความสุขในชีวิต
การเป็นแพทย์เนี่ยนะฮะมันคือการช่วยคนจริงๆครับ ซึ่งผมก็ดีใจมากเลยครับ
หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำ
ถ้าสิ่งที่ผมจะบอกคือที่โรงพยาบาลที่นี่ครับเป็นที่พึ่งพาครับทุกๆคนครับหวังดีและเต็มที่กับเราที่จะทำให้เราได้มีโอกาสหายจากโรคร้ายๆที่เกิดขึ้นจริงๆครับในวันนี้ผมได้รับผ่านการรักษาจนหายมาแล้วผมอยากจะบอกทุกๆโรคร้ายทุกๆความมืดที่เราเผชิญครับผมเชื่อว่าที่นี่ยังเป็นแสงสว่างให้เราได้ครับเรายังมีความหวังครับที่จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ครับไม่ว่าคนที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรถ้าได้มีโอกาสเข้ามาพึ่งพาถึงจุดตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าเขามีความหวังแล้วครับ
ผมเกิดที่ศิริราชครับ และผมก็มาเป็นแพทย์ศิริราชโดยแท้จริง
ฉันเกิดเป็นหมอที่ศิริราช
ฉันเกิดเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ศิริราช
ฉันเกิดเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ศิริราช
ฉันเกิดใหม่ที่ศิริราช
ฉันพบเธอได้เจอแต่สิ่งดี งาม